สวัสดีครับ ผมตะปอคอนโก้ครับ วันนี้เรามาจังหวัดสิงห์บุรีฮะมาเยี่ยมเกษตรกรที่ทำนาข้าวนะครับ ที่ใช้ปุ๋ยทองล้นนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาเจอกับเจ้าของนานะครับ ผมอยากให้ดูรวงข้าวนิดนึงก่อนนะฮะ รวงข้าวนะครับ ที่ใช้ปุ๋ยทองล้นนะฮะถือว่าสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับเนี่ย นะฮะลองกวาดดูนะฮะ นะฮะลองกวาดดูนะฮะ รวงข้าวเนี่ยโอ้โหสุดเลยครับ นะฮะ เรากะกันเนี่ยนะฮะแปลงนี้เนี่ยน่าจะได้ ข้าวอยู่ที่100ถังขึ้นแน่นอนนะฮะเรากะไว้เนี่ยเกือบ100 120 110ถึง120เนี่ยน่าจะได้ เพราะฉะนั้นเรามาเจอกับเจ้าของนาเลยนะครับอ่ะตามผมมาเลยครับ นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ คลิปที่แล้วนะฮะเราได้ถ่ายไปตอนที่ข้าวยังไม่ได้ออกรวงนะครับอ่ะแนะนำชื่อนิดนึงครับ
ค่ะ ฉันสายลมสุขเลี้ยงค่ะ
พี่สายลมสุขเลี้ยงนะครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ตำบลสะแจง อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
อำเภอสะแจง
อำเภอบางระจัน
อำเภอบางระจันตำบลสะแจง
จ้า
หมู่อะไรครับที่นี่
หมู่ 4ค่ะหมู่
หมู่ 4
4 สะแจง
อ่ะนะครับ จะถามพี่สายลมนิดนึง พันธุ์ข้าวนี่เป็นพันธุ์ข้าวของอะไรครับเนี่ย
หอมปทุมค่ะ
เป็นหอมปทุมนะฮะสวยมากเลยนะช่วยขวาดนี่นะค่อยๆขวาดดูนะครับว่าแล้วข้าวเนี่ยเสมอเป๊ะเลยนะฮะต้นเสมอกันเดะเลย แล้วก็ งามสุดงามสุดๆเลย ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะแล้วรวงข้าวเนี่ยสวยนะครับ เม็ดเนี่ยไม่มีลีบเลยนะครับ แล้วพี่สายลมนะครับ ใช้ปุ๋ยอะไรกับนาข้าวแปลงนี้ครับ
ใช้ปุ๋ยทองล้นผสมปุ๋ยเคมีค่ะ
ใช้ปุ๋ยทองล้น ใช้ปุ๋ยทองล้นผสมปุ๋ยเคมีนะฮะ
ใช้ปุ๋ยทองล้นเป็นหลักค่ะ
ใช้ปุ๋ยทองล้นเป็นหลัก เราเคมีมาผสมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มันเร็วขึ้นอ่ะแล้วใครเป็นผู้แนะนำครับ ให้ใช้ปุ๋ยทองล้น
เพื่อนค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไร
เพื่อนแนะนำ
ค่ะ
ครับ
ชื่อธนทรเลยนุ่นค่ะ หรือพี่ติ๊กค่ะก็มาแนะนำเพื่อนนะคะให้ใช้ปุ๋ยทองล้นเป็นหลักตรงนี้
พี่ติ๊กของเรานี่เองมาแนะนำให้เพื่อนได้ใช้ ตอน ครับ แล้วข้าวเนี่ยกี่เดือนแล้วครับ พี่สายลมครับ
ตอนนี้3 เดือนกว่าแล้วค่ะ
3 เดือนกว่าแล้ว แสดงว่าเกือบเก็บเกี่ยวแล้วสิ
ใช่ค่ะ
อีกประมาณกี่วันจะเก็บเกี่ยวครับเนี่ยโดยประมาณ
อีกประมาณ5 วัน
5-6 วันเนี่ยนะ
จ้า
โอ้นะครับ แล้วมีความรู้สึกยังไงกับ ปุ๋ยทองล้นบ้างครับ ที่ใช้กับนาข้าว
ก็ดีมากค่ะ ต้นลำต้นแข็งแรง
นะ
เพลี้ยจะไม่ค่อยกวนค่ะ
เพี้ยก็จะไม่กวน
ใช่
ลำต้นแข็งแรงแล้วรวงข้าวล่ะครับ
ค่ะ ใหญ่ ใหญ่เม็ดเต่งดีค่ะ
ใหญ่ไหม มีลีบไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีลีบเลย โอ้สมบูรณ์สุดๆเลยครับ เนี่ยฮะอยากให้ดูนะฮะดูใกล้ๆซูมใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วรวงนี่ออกสุดดีมากนะครับ เนี่ย นะฮะดูนะฮะเนี่ยโอ้โห สุดๆเลยครับ นะฮะ ผมก็ขายปุ๋ยมาหลายเจ้านะกับนาข้าวเนี่ยก็ไม่เจอ งามถึงขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ แล้วรู้สึกอย่างไรกับปุ๋ยทองล้นบ้างครับ
ดีมากค่ะ
ดีมาก
ก็จะแนะนำเพื่อนๆให้ใช้แบบนี้ค่ะ
พี่สายลมครับ คนแถบนี้เนี่ยมาเห็นนาของพี่บ้างไหมครับเนี่ย
เห็นค่ะ คนชมกันเต็มเลย
ชมเลย
ค่ะ
นั้นแสดงว่าเที่ยวหน้าเนี่ยก็คงจะมีคนใช้ตามพี่สายลมแน่
แน่นอนค่ะ
แน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้โห ผมเห็นแล้วผมยังดีใจด้วยเลยครับ แล้วได้ข่าวนะฮะ คนที่มาซื้อข้าวเนี่ยที่จะมาเกี่ยวเนี่ยนะฮะเขาให้ราคาพี่เท่าไหร่ครับ
เขาจะซื้อไปทำข้าวปลูกค่ะ
เขาจะซื้อไปทำข้าวปลูกเลย เขาให้ราคาเท่าไหร่
10,000 บาทต่อ 1 เกวียนค่ะ
10,000 บาท ราคาอัพขึ้นไปสูงมากเลยนะครับเนี่ยนะฮะกะกะเนี่ยที่นี่ทั้งหมดกี่ไร่เนี่ย
8 ไร่
8 ไร่ พี่ลองสันนิษฐานลองนึกคร่าวๆนี่น่าจะได้
10 เกวียนกะประมาณ 10 เกวียนค่ะ
ได้ น่าจะประมาณ 10 เกวียน 8 ไร่นะฮะผมก็ว่าไม่ต่ำหรอกผมว่าอาจจะมากกว่า 10 เกวียนด้วย เพราะว่ารวงข้าวเนี่ยมันออกสุดๆเลยอ่ะสวยมากนะครับ
ใช่
ไม่มีลีบเลย แล้วรวงใหญ่ด้วยเม็ดใสดีเนาะนะฮะวันนี้นะครับยังต้องบอกเลยนะครับสำหรับเกษตรกรที่ทำนาข้าวไม่ว่าท่านจะทำนาข้าว 415 171 หรือหอมปทุมก็ตามเนี่ยนะฮะอยากให้ลองมาใช้ปุ๋ยทองล้นดูลองดูครับ ปุ๋ยทองล้นนะครับ จะทำให้ต้นข้าวสมบูรณ์แบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องผสมปุ๋ยเคมีซะหน่อยนะครับ เพื่อให้มันโตไวขึ้นนะฮะก็ต้องฝากเกษตรกรที่ทำนาข้าวไว้ด้วยนะครับ ใช้ปุ๋ยทองล้นกันเยอะๆนะครับ เราจะได้มีผลผลิตแบบนี้เหมือนพี่สายลมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สายลมด้วยนะครับที่นะครับ มาให้ดูนาข้าวนะครับ ที่ใช้ปุ๋ยทองล้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ